สวัสดีค่ะ ช่องมาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวนะคะที่จังหวัดชิซุโอกะค่ะ ไปดูว่าธรรมชาติของญี่ปุ่นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เมืองชิซุโอกะนะคะ เป็นบ้านเกิดของพี่โจนะคะ หรือเป็นที่อยู่ของพ่อแม่สามีของก้อยเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางจากโตเกียวนะคะ ไปด้วยรถชินคังเซ็นค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ น้องเกงกิด้วยความเป็นเด็กค่ะ ก็เลยตื่นเต้นกับรถไฟมากๆเลยนะคะ ดูมีความสุข ดูอยู่ไม่สุขเลยค่ะ
เอาวิวจากชินคังเซ็นมาฝากค่ะ วิวของฟูจิซังค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
เมื่อเราเดินทางด้วยชินคังเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปจอดที่สถานีรถไฟที่ฮามามัตสึค่ะ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่สามีก็จะมารับเราด้วยรถยนต์นะคะ กลับบ้านกันสงสัยท่านคงจะคิดถึงหลานมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนะคะเดินทางมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็มืดด้วย ก้อยแล้วก็น้องเกงกิแล้วก็พี่โจก็เลยพักผ่อนกันนะคะ พอรุ่งเช้าก็รีบมาถ่ายวิวบ้านของคุณพ่อคุณแม่ให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่คือบ้านที่ฮามามัตสึนะคะ ก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบและเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามีก้อยนะคะ เขาใจดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะกินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปเที่ยวนะคะ จะพาก้อยแล้วก็น้องเกงกิเนี่ยไปเที่ยวที่ธรรมชาตินะคะ ที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นค่ะ จะมีหลายที่เลยที่ไปกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารก่อนนะคะ
けど、よ、よよんほんじゃ
เป็น มันภูเขาชนิดหนึ่งนะคะ
足りんかな。ケーキよんほんじゃ。
คนญี่ปุ่นจะเอามาฝนกับอุปกรณ์แบบนี้ให้กลายเป็น ละเอียดค่ะ แล้วก็ราดบนข้าวแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
お茶欲しいお茶欲しいって言って子供みたい。自分で持ってきゃいいのね。
わかる？
อันนี้จะเป็นผักเคียงนะคะ สำหรับอาหารค่ะ แล้วก็ย่างปลาด้วยกระทะร้อนๆนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะรีบกินข้าวกันนะคะ คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหลายที่ค่ะ ฉะนั้นก็ต้องรีบกินหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารนอกบ้านเอานะคะ ในมื้อเย็นค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารีบกินแล้วก็รีบไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติภูเขาไฟฟูจิค่ะ เพื่อที่จะไปดูน้ำตกค่ะ วันนี้อากาศดีแจ่มใสค่ะ เราไปเที่ยวกันค่ะ
ค่ะ ที่นี่เป็นจุดพักรถของทางด่วนที่จะไปภูเขาไฟฟูจิค่ะ เพราะว่าเราเดินทางมากับเด็กด้วยนะคะ เด็กด้วยคนแก่ด้วย ฉะนั้นการเดินทางเป็นเวลานานๆ ก็จะเป็นการเหนื่อยเกินไปนะคะ เราก็จะมีการพักยันจุดพักรถต่างๆหลายที่นะคะ เพื่อยืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำ แล้วก็หาขนมอร่อยๆกินกันค่ะ นี้นะคะก็คือโอนิกิริค่ะ กินคู่กับชาเขียวนะคะ ไม่ค่ะ ไม่กินนะ
เมื่ออิ่มท้องแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เพื่อนๆจะเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อยู่นู่นนะคะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเขาไฟฟูจิค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกันนะคะ
ภูเขาไฟฟูจิมีความสูง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรค่ะ แล้วเปิดให้บริการเดือน เจ็ด กับเดือน แปด ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
สองข้างทางตลอดทางเดินลงไปน้ำตกจะมีขายของฝากอยู่เป็นระยะระยะค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะเพื่อนๆ น้ำตกชั้นที่หนึ่งนะคะ น้ำตกโอโทโดเมะค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะคะ จะอยู่ชมวิวตรงจุดชมวิวที่เจ้าหน้าที่มีไว้ให้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเดินไปจุดที่สองค่ะ
ตรงนี้มีขายวาซาบิด้วยค่ะ
ทางลงน้ำตกจะเป็นบันไดหลายขั้นเลยค่ะ เพื่อนๆต้องฟิตร่างกายให้ดีนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ เดินนำหน้าเลยค่ะ น้ำตกชิราอิโตะมีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นค่ะ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีน้ำตกหลายสายค่ะ มีขนาดใหญ่และขนาดเล็ก อยู่ล้อมรอบเลยค่ะ ดูแล้วคล้ายกับเส้นด้ายสีขาวค่ะ ก็เลยได้ชื่อว่าชิราอิโตะ
มีละอองของน้ำตกกระทบกับใบหน้าอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ เข้าใส่หน้าแบบนี้เต็มเลย ละอองน้ำตกเล็กๆอะค่ะ สวยมากค่ะ ใหญ่มากค่ะ เห็นพื้นหินข้างล่างเลยนะคะ
น้ำทั้งหมดจะเป็นน้ำแร่นะคะ สามารถที่จะกินได้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นมีน้ำที่เป็นน้ำแร่แบบนี้เยอะเลยนะคะ สามารถกินได้หลายที่เลยค่ะ หลังจากที่นั่งพักชมธรรมชาติดูน้ำตกกับดอกไม้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเดินขึ้นไปที่เดิมค่ะ ค่ะ เสร็จจากไปเที่ยวน้ำตกแล้วเราก็จะไปเที่ยวที่ทะเลสาบกันต่อค่ะ ทะเลสาบชื่อว่าทานุกิโกะค่ะ ถ้าใครมาฟูจิซังแล้วไม่มาทานุกิโกะนี่หมายความว่ามาไม่ถึงนะคะ ไปดูกันค่ะ ทานุกิโกะเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ ช่างภาพจะนิยมมาเก็บภาพฟูจิซังไว้นะคะ ในฤดูต่างกันความสวยงามก็จะต่างกันด้วยค่ะ ดอกไฮเดรนเยียหรือดอกอาจิไซเป็นตัวแทนของฤดูร้อนค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยเนาะ ที่ทานุกิโกะจะมีคนมากางเต็นท์นอนแบบนี้เยอะเลยค่ะ ที่นี่จะมีบริการให้นะคะ คนละห้าร้อยเยนค่ะ อีกประมาณสองเดือนก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้ที่นี่ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ สวยมากเลยค่ะ คุณพ่อบอกว่าอีกประมาณสองเดือนก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง บนยอดเขาฟูจิก็จะมีหิมะปกคลุมค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะกลับหลังจากที่เราไปเที่ยวนะคะ เราก็จะไปร้านอาหารกันค่ะ เป็นร้านอาหารจีนที่จังหวัดชิซุโอกะนะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเมนูนะคะ มีอาหารที่มีรสชาติเผ็ดด้วย ซึ่งก้อยชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงนะคะ เต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูต่างๆที่เราเลือกกินกันวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือข้าวหน้าหมูย่างค่ะ เป็นหมูย่างที่ย่างแบบแห้งๆนะคะ ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลย กินคู่กับซุปมิโซะนะคะ อร่อยมากค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็คือหมูย่างต้นหอมซอยค่ะ ซึ่งกินคู่กับซุปมิโซะอีกเหมือนกันนะคะ รสชาติจะคนละแบบกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ รสชาติแบบนี้นะคะ กินคู่กับต้นหอม อร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ ข้าวหน้าเนื้อค่ะ จะกินคู่กับสลัดรวมมิตรนะคะ รสชาติดี ไม่หวานเกินนะคะ ไม่เค็มเกิน คนญี่ปุ่นจะชอบกินอาหารรสชาติไม่จัดมากนะคะ ออกกลางๆ แต่จะออกรสชาติกลมกล่อมค่ะ แล้วก็มีเมนูที่มีรสชาติเผ็ดก็มีนะคะ คือเราสามารถสั่งได้เป็นพิเศษเลยค่ะ เมนูต่อมาเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ นั่นก็คือ ผัดตับทอดกรอบค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่เอาตับนะคะไปทอดจนกรอบและนำมาผัดนะคะกับผักต่างๆ ผักก็จะมีพวกถั่วงอกแครอทแล้วก็ใบกุยช่ายนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ มีรสชาติสามรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มรสกลมกล่อมค่ะ ส่วนคนที่ไม่ชอบตับนะคะ ถ้ากินเมนูนี้จะชอบมากๆเลย เพราะว่าตับจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ สามารถกินได้เลยค่ะ กินง่ายมากๆเมนูต่อไปจะเป็นเมนูข้าวผัดค่ะ ซึ่งจะเป็นข้าวผัดที่ผัดจนแห้งนะคะ ไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะคะ เกี๊ยวซ่าจะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองชิซุโอกะมากๆเลยนะคะ เป็นเกี๊ยวซ่าที่มีขิงเยอะๆนะคะ อัดไปด้วยคุณภาพรสชาติกลมกล่อมค่ะ ตบท้ายด้วยราเมงซุปกระดูกหมูเข้มข้นนะคะ อร่อยแล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะ พวกเราห้าคนนะคะ กินเสร็จก็กลับบ้านพักผ่อนกันค่ะ เที่ยวสนุกมาทั้งวันได้อาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยค่ะ คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ รอดูคลิปกันต่อด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ